การแข่งขันวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นศึกสถาบัน แต่ว่าเชฟไก่เนี่ยครับเขาก็จะเป็นนักผสมผสานวัตถุดิบ
ใช่ครับ
ในขณะที่เชฟเป้เป็นนักครีเอทีฟนักสร้างสรรค์รุ่นใหม่
ทางฝั่งผู้ท้าชิง นี่จานที่3 เนี่ย
มี 3 นะจัดเตรียมไว้อยู่
จานที่ 3ครับ
เตรียมภาชนะ
เร็วจริง
ครับ
เรียบร้อยแล้ว โอ้โห
ตอนนี้ของทางเชฟกระทะเหล็กของเราเนี่ยยังอยู่ใน process ของการทำอยู่เลย
ครับ
ยังไม่ได้เริ่มจัดนะครับตอนนี้ครับทาง
เชฟไก่เอาอะไรมาคั่ว
เชฟกระทะเหล็กครับอะไรเอ่ยมะพร้าว
มะพร้าว
ไม่ใช่นะครับ
คุณจะคิดครับนั่นคือปลาข้าวสารทอดกรอบแล้วครับ
ใช่ไหม
ปลาข้าวสาร
อ๋อปลาข้าวสาร
ปลาข้าวสารอันนี้ที่จะมากินกับพาสต้าแตงโม
เหลือเวลาอีก 15
ใช่ครับแทนปลาแห้งนั่นเอง
แล้วปลาแห้งเหลืออีก15
นาที
โอ้
นาทีเท่านั้น
เหลือแป๊บเดียว
เหลืออีก15 นาทีเท่านั้นนะ
15 นาที
ไวจังเลยครับ
ครับผม
ของเชฟไก่จะเสร็จไหมฮะ
ตอนนี้ต้องรีบนะครับเพราะว่าการจัดจานในสำหรับการทำอาหารหวานนี่ก็สำคัญเหมือนกัน
นี่ไงนี่ไง
นี่ด้านผู้ช่วยผู้ท้าชิง
ผู้ท้าชิงมาแล้วน้ำแข็งแห้งมาทำไอศครีมจริงด้วย
อ้าว ทำไอศครีมแบบที่เมื่อกี้ที่เราว่าเลยนะ
แต่ว่านี่คือเขาทุบจนละเอียดนะครับ
ครับ
คุณจะคิดครับ
ต้องครับครับผม
ตอนนี้นะครับผู้ช่วยของเชฟผู้ท้าชิงนะครับกำลังใช้เทคนิคนะครับโดยการใส่ dry ice ลงไปนะครับในเมลอนซอกเบนะครับเพื่อเป็นการย่นระยะเวลาเห็นไหมครับออกมาเป็นซอกเบสีเมลอนแล้วในเมลอนมะนาวซอกเบแล้วครับ
ครับ
นะครับเป็นซอเบต์นะครับ
ก็น่าจะรสชาติออกเปรี้ยวๆหน่อยนะ
ใช่เป็นซอเบต์ต้องเปรี้ยวอยู่แล้วครับ
ครับ
กลับมาทางเชฟกระทะเหล็กครับนี่ยังเพิ่งทำครีม
อ๋อนี่เอาวานิลาฝัก
วานิลา
อยู่เลยครับเป็นเอาฝักวานิลามานะครับ
วัน ฝักวานิลาสดมาเอ้ยไม่
มาตัดแล้วกรีดกลางนะฮะ
ครับเอาเม็ดลงใส่ไปทั้งฝักเลยครับเดี๋ยวค่อยเอาออกได้
โอ้กลิ่นก็น่าจะหอมมากนะครับใช้แบบนี้เลย
ครับผมนะอันนี้น่าจะเป็น เมลอนนะ
คุณจะคิดครับที่เห็นนะครับนั่นก็คือซุปเมลอนนะครับของเชฟกระทะเหล็กนั่นเองนะครับเขาใช้เมลอนปั่นละเอียดนะครับแล้วก็น้ำตาลนะครับมีผิวมะนาวเหลืองแล้วก็เมื่อสักครู่นี้มีฝักวานิลานะครับใส่ลงไปนะครับต้มให้เดือดเดี๋ยวแช่เย็นเราจะได้ทานในเมนูเค้กเมลอนกับซุปเมลอนละครับ
ครับ โอ้โห
เมลอนญี่ปุ่นนะครับ
เมลอนญี่ปุ่นครับ
ครับนี่เอามาจากตู้เย็นแล้วครับ
อ๋อออกมาแล้วออกมาแล้วฮะ
ออกมาแล้วเนี่ยฮะออกมาเป็นที่เป็นกะทิกับ
ครับ
แตงไทย โอ้นี่เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วฝั่งเชฟผู้ท้าชิงนะครับ
เอาละสิครับเชฟกระทะเหล็กของเราครับยัง
โอ้นี่จานที่ 4เลยนะฮะของ
น่า
ฮะ
ทางผู้ท้าชิง
เป็นห่วงแล้วครับเชฟกระทะเหล็กของเรานี่เขาออกมาแล้วนะครับ
ครับ ฮะ
โอ้ยนี่ดูมันข้นนะครับ
โอ้โหนี่แกเริ่มเช็ดปากแล้วนะฮะ
ใช่เนี่ยครับพอเซ็ตตัวแล้วครับ
ข้นน่ากินมากเลย
มาทางเชฟกระทะเหล็กกันบ้างนิดนึงนะเรายังมีเวลานะ
อันนี้เป็นแผ่น
ครับ
ครับนี่เป็นแผ่นครับ
นี่คืออะไรครับ
เป็นปลาข้าวสารแบบแผ่นนะครับอันนี้เหมือน
แผ่น
อ๋อ
อาหารญี่ปุ่นนะครับอันนี้
คุณจะคิดครับนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับปลาข้าวสารแผ่นอบแห้งนี่นะครับเดี๋ยวเขาจะมาโรยน้ำตาลนะครับแล้วก็เป็นกรอบๆแบบแผ่นนะครับในสปาเกตตี้แตงโมปลาข้าวสารหวานละครับ
ครับ ครับ
โอ้
แนวสร้างสรรค์เหมือนกัน
เฮ้ยเข้าใจคิดนะครับ
ใช้ได้แล้วสวยครับ
นี่ครับ
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวมาโรยน้ำตาลใช่ไหมฮะ
ดูครับสีสวยมากเลยครับมา
แล้วครับตอนนี้กลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับชิลแล้วตอนนี้
นี่ โอ้โห
อันนี้
จัด
นี่
ตรวจความเรียบร้อยมั้งครับอันนี้
เรียงวางนะครับ
ไม่มีอะไรทำจัดความเรียบร้อยให้
ครับ
แบบสะกิดนิดสะกิด
มันเป็นแนวเดียวครับโอ้โห
ใช่เดี๋ยวตอนเสิร์ฟให้พวกคุณทานกันเขาก็เดี๋ยวค่อยโรยน้ำแข็งแห้งใหม่อีกทีหนึ่ง
หน่อย
แน่นอน
คอร์สของทางเชฟกระทะเหล็กเริ่มจากจานแรกแล้วนะ
มากกว่า เริ่มแล้วครับนี่ฮะ
เอาละครับ
ลักษณะอันมืออาชีพ
เส้นดูฮะ
มานะครับนะครับ
ฮะ
ทุกอย่างต้อง นุ่มๆนะต้องทำนุ่มนวลหมดนะเพราะไม่งั้นขาดได้ง่ายมาก
เนี่ย ขาดใช่คือแกบรรจงพันไงฮะบรรจงพันให้เป็นทรง
ใช่ครับโอ้โห
ฮะ
เห็นไหม
สีสวย
สีสันดูสิครับ
สีสวยมาก
จริงๆ
เหมือนเห็นไหมเหมือน
เหลืองแดง
มันเป็นขนมนะ
อ่าแต่มันตัดกันนะเหลืองตรงนี้แดงไงแห้ง
ใช่ไหม ครับแต่ตอนนี้นะครับเวลานะครับผมสำคัญนะครับเพราะว่าเหลือไม่ถึง10 นาทีแล้วนะเชฟไก่เพิ่งจะจัด
วาง
อะไรเอ
ลูก
แตงโม่
ย
แตงโมลงไป
ครับลูกแตงโมสกู๊ปครับ
แตงโมที่คว้านเป็นใช่ครับโอ้โหสีสวย
เห็นไหม
สีสันดูสิครับ
จริงๆสวยมากเลย
เอาละครับตอนนี้นะครับต้องบอกเป็นศึกระหว่างถ้าจะเรียกสถาบันก็คนเบอร์สถาบันเดียวกันนะฮะแต่ว่าฝรั่งเศสกับออสเตรเลียคนหนึ่งฝรั่งเศสคนหนึ่งออสเตรเลียนะครับ
แต่ฝ่ายที่จบจากฝรั่งเศสจะทันไหม เชฟกระทะเหล็กของเรา
นะครับ
โอ้โหเชฟไก่ก็ยังบรรจงจานแรกไม่เลิกเลยนะเนี่ย
น่ากินมากเลย
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยครับมาผักจิ๋วครับมาแล้วปลาแห้งก็ลงไปแล้วนะครับ
ผักจิ๋วผักจิ๋ว อ้าว
เพราะสีไม่เหมือนกันเห็นไหมอัน
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ใช่
ใช่ครับ
หนึ่งสีเข้มนะ
โอ้สวยจริงๆแต่เพิ่งเห็นเป็น
ครับ
จานเดียวเนี่ยเมนูเดียวแล้วที่เหลือจะเป็นยังไงอ่ะ
แผ่นมาบีบใส่
เหลือเวลา
แล้ว
ป่ะฮะ
อีก
บีบใส่หรือ
ใช่ครับ
5 นาที
เปล่าครับ
อ้าว
5 นาที
เหลืออีก 5 นาทีครับ
ไม่ไหวแล้วมั้งครับเชฟไก่ผมว่าไม่ทันนะ
5 นาทีเท่านั้นตอนนี้ครับคุณบีผมบอกแล้วเหลือ5 นาทีอันนี้น่ากลัวแล้วครับ
ผมว่าเชฟไก่ไม่ทันนะเนี่ย
ใช่ครับ
นี่ไง
ถ้าเกิดเชฟกระทะเหล็กยังเพิ่งจัดอยู่แค่จานเดียวนี้ผมว่าน่ากลัวนะ
เห็นไหม
นี่ดูเชฟผู้ท้าชิงอ่ะมาแล้ว
นี่ของผู้ท้าชิงเอาซอเบต์ออกมาแล้วนะฮะ
ครับมาแล้วเนี่ยครับมาซอเบมาครับซอเบต์แคนตาลูป
ซอเบแคนตาลูป
โอ้โห
อันนี้จะพยายามทำให้เป็นเหมือน kernel หรือเปล่า
นี่ แม้ไทยแท้เลย มีการคลึงด้วยอุ้งมือ
ครับ แล้วก็วางลงไปบนเยลลี่ครับ
อย่างนั้น
อ๋อห
อย่างนั้นโอ้โหดูสิครับ
นี่ ช่างน่ากินเสียนี่กระไร
นะฮะ
ใช่ครับมีความหอมของแคนตาลูปอยู่ข้างบนนะครับ
ครับ
อ๋อนี่ของเราเป็นธีมแห่งความรักเหรอฮะ
ก็อย่างที่บอกครับก็ช่วงนี้ครับผมเราเป็นช่วงเดือนแห่ง เทศกาลความรักนะฮะ
ใช่ครับ
ปีใหม่เพิ่งผ่านมานะฮะรักกันอีกแล้วนะครับตอนนี้วาเลนไทน์นะครับตอนนี้นะครับผมตัดไปทางเชฟกระทะเหล็กครับก็มาแล้ว
ครับ
เพิ่มมาตัก
ครับตอนนี้
มาแล้วไอ
เจ้าเมลอน
ไอ
ศกรีม
มูสนะฮะ
ศครีมเมลอนมูสอ๋อเมลอนไอ
เฮ้ยดูน่ากินนะเนี่ยโอ้โหเนี่ย
น่ากินครับน่ากินครับ
สวย
ดูเนื้อสิ
นี่แน่
ฮะเหลือเยอะด้วยฮะเดี๋ยวผม
อุ้ยเนื้อสวย
นี่แน่ละเอียดด้วยขอประทานโทษ
ไปขโมย เอาละครับเร่งหน่อยนะครับเชฟไก่ครับเหลือเวลาไม่ถึง5 นาทีแล้วนะครับตอนนี้ เพิ่งจะเริ่มจัด
จานที่สอง
จานที่2 เอง
จานที่สองครับ
เหลือเวลาอีก3
3
3
นาที
นาทีเท่านั้น
นาทีเท่านั้นเองอ๋อนี่ทองม้วนไงฮะ
อ๋อนี่ครับอ๋อทองม้วนทองม้วน Parma ham
ทองม้วน
ทองม้วน Parma ham ครับ
วางปั๊บสวยเลย
น่ากินมากเลย
ตัวนะครับ เห็นแบบนี้แล้วก็น่าชื่นใจนะครับผมเพราะว่าเขาได้ดัดแปลงเอาความเป็นขนมไทยเนี่ยมาประกอบด้วย
<laughs>
ครับและโดย
ไม่สวยก็ได้เหมือนกัน
ครับ
เฉพาะเอาเสน่ห์ของความเป็นไทยใส่ลงไปคือเทียนอบทั้งสอง
ใช่ครับ
เทียนอบ
ทีมเลย
นี่โหสำคัญมาก
นะฮะ
ซาริมก็ใช้นะครับเมื่อกี้
ใช่ครับ
มี
มีนะครับ
กะทิก็อบ
สลิมด้วยนะครับ
ครับ
แต่ว่าของทางเชฟผู้ท้าชิงโอ้โหดูสิครับ
นี่ครับน่ากินมากของเชฟผู้ท้าชิงอ่ะ
นี่ นี่
โอ้สวยจริงๆฮะแล้วก็
ใส่เม็ดสาคูลงไป
คุณจะคิดครับและที่เห็นเขากำลังใส่โฟมลงไปของทางด้านของเชฟผู้ท้าชิงนะครับนั่นคือโฟมมะพร้าวนั่นเองนะครับมีการนำน้ำกะทิน้ำเชื่อมแล้วก็เลซิตินมาปั่นด้วย
มีดอกนะฮะดอก
hand blender จนฟูเป็นฟองเบาๆนะครับเดี๋ยวทั้งหมดนี้จะถูกเข้าตู้เย็นในเมนูกะทิน้อยคิดถึงแตงไทยละครับ
โอ้
อ๋อ
แล้วมีแตงไทยเชื่อมอีกต่างหากด้วยเนี่ยฮะดูสิ
โอ้ยสวยงาม สวยงาม
โอ้สวยงามดูครับดูครับโอ้โหครับฝั่งเชฟกระทะเหล็กนะครับก็เอา
เป็นมูสที่เอาแช่ตู้เย็นเข้า
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
ก็คือผมเชื่อว่าเขาก็ต้องพยายามเร่งใจเขาก็ร้อนอยู่แต่
ไว้
อุ้ย
ว่าด้วยความที่มันเป็นขนมเนี่ยมันใจร้อนไม่ได้อะครับ
ไม่ได้ฮะขนม
นี่ดูดิ
ลกไม่ได้นะครับดูเห็นไหมฮะ
นี่ใจร้อนไม่ได้เลย
นี่เขาว่าปล่อยอะไรตอนจบเนี่ย
โลกไม่ได้ครับเพราะโลกแล้วเสีย
ใช่ครับ
เฮ้ยดูน่ากินนะเนี่ยโอ้โ
เลย
ฮะ
หสีสวยจริงๆใช่ครับ
สีสันดูสิครับแต่เวลานะครับผมน่ากลัวผมว่าตอนนี้เหลือประมาณนาทีครึ่งเอง
จานที่สี่
ลงไหมครับลงไหมฮะลงไหมฮะ
มาวางไป
มาแล้วมาแล้ว
ลง
สวยอยู่
มาแล้วมาแล้ว
ไหมฮะ
ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
ลงไหมฮะ
ฐาน
โอ้
เหลือ
ต้องให้ได้
สามสีจริงๆอันนี้
เวลาอีก 1นาที
โอ้โห
1 นาที
เร็วหน่อยครับเร็วหน่อยจะทันเปล่าครับ
ดูครับครับ ทันไหมเอ่ยตอนนี้เวลาเหลือน้อยลงทุกทีแล้ว
ประณีตมาก เสร็จ
หมดแล้ว
ฝั่งผู้ท้าชิงเสร็จเรียบร้อย
แล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอ้ย
แล้วนะครับ
เชฟกระทะเหล็กเร็วหน่อยครับ
เหลือเชฟครับ
โปรยสลิม
เร็วครับ
เร็วครับเหลืออีก2จานนะ
อ๋อตัวนั้นตัวที่อยู่ในตัวในนั้นก็คือพานาคอตต้า
ชมพู อันนั้นขาชมพู
พานาคอตต้าใช่ครับ
นั่นเอง นั่นคือครีมพานาคอตต้า
เหลือเวลาอีก15 วินาที
15 วินาที
เร็วหน่อยครับ
15 วินาทีครับ
เร็วหน่อย
ทันไหมครับเนี่ย
ผมว่า
เหลือเวลาอีก 10 วินาที
10 วินาทีครับ
9 8 7 6 5 4 3 2 1
เดี๋ยวขอคุยกับทาง เชฟผู้ท้าชิงก่อนเชฟเป้ครับ
ครับผม
เป็นไงฮะกับเวลาที่ให้ไว้1 ชั่วโมง4 เมนูโอเคไหม
โอเคครับ
กดดันไหม
ไม่เลยครับ
แล้วคิดว่าจะทำได้อย่างที่พูดไหมจะทำอาหารหวานเอาชนะเชฟกระทะเหล็กคนหน้าหวานนี้ได้อย่างแน่นอน
ได้อย่างแน่นอนครับผม
ได้อย่างแน่นอนด้วยอ้าวขอเสียงเชียร์หน่อยครับ เป็นไงล่ะคุณ เสร็จไหม
เสร็จค่ะ
เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเอาให้เสียงปรบมือกับเชฟกระทะเหล็กด้วยนะครับ เป็นไงครับเห็นงานของรุ่นน้องแล้ววันนี้ที่เขาทำออกมา
น่ารักมากค่ะ
น่ารักนะครับผมแล้วคิดว่าวันนี้เขาจะมาเอาชนะเชฟกระทะเหล็กหน้าหวานได้ไหม
ก็ต้องดูกัน
ต้องดูกันนะครับอ้าวโอเคเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะออกมาเป็นยังไงสักครู่เดียวครับ
ค่ะ
และเชฟผู้ท้าชิงเชฟเป้ก็ได้รังสรรค์อาหารออกมาทั้งหมด 4 เมนูด้วยกัน จานแรกแตงสมานฉันท์ เนื้อแตงโมสีเหลืองและแดงหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า วางสลับกันให้สวยงามเติมความอร่อยด้วยเจลลี่เสาวรสรสกลมกล่อมเป็นเมนูอาหารหวานที่สมานฉันท์ทุกรสชาติได้อย่างลงตัว จานที่สองกะทิน้อยคิดถึงแตงไทย กะทิเคี่ยวกับน้ำตาลและเจลาตินจนได้พานาคอตต้าเนื้อนุ่มเสิร์ฟเคียงแตงไทยทับทิมกรอบและสาคูช่างเป็นเมนูอาหารหวานอย่างไทยที่ดัดแปลงความอร่อยได้อย่างครบรส จานที่สามแคนตาลูปฟอเรสแป้งเค้กผสมดาร์กช็อกโกแลตให้เป็นเนื้อเดียวกันอบจนสุกหอมเติมรสความอร่อยด้วยมูสแคนตาลูปและซอสเบอร์รี่เป็นเมนูอาหารหวานที่จัดแต่งให้ได้บรรยากาศของธรรมชาติอย่างแท้จริง จานที่ 4 เมลอนมะนาวซอเบตเนื้อเมลอนผสมโยเกิร์ตและมะนาวปั่นให้ละเอียดเติมไดรไอซ์จนส่วนผสมแข็งตัวเป็นซอเบตเสิร์ฟเคียงเจลลี่แชมเปญกุหลาบถือเป็นเมนูที่รับประทานแล้วจะได้ทั้งความอร่อยและสดชื่นในเวลาเดียวกัน อันดับต่อไปเป็นอาหารจากเชฟกระทะเหล็กเชฟไก่ครับ จานแรกปุ๋ยฝ้ายซาริมแตงไทยพานาคอตต้า แป้งเค้กผสมสริมและกะทิตีให้เข้ากันอบจนสุกหอมเสิร์ฟเคียงพานาคอตต้าแตงไทยเนื้อละมุนช่างเป็นอาหารหวานอย่างไทยที่ดัดแปลงแบบอาหารฝรั่งได้อย่างลงตัว จานที่สองทองม้วนพาม่าแฮมกับมูสเมลอน เนื้อเมลอนผสมครีมปั่นละเอียดเป็นมูสเสิร์ฟพร้อมเมลอนซอเบต์และทองม้วนพาม่าแฮมถือเป็นเมนูที่รวมรสความอร่อยและอาหารหวานคาวได้อย่างสมบูรณ์แบบ จานที่ 3 เค้กเมลอนกับซุปเมลอน แป้งเค้กผสมเนื้อเมลอนปรุงรสให้ได้ที่อบจนสุกหอมเสิร์ฟเคียงซุปเมลอนรสเลิศเนื้อละมุนช่างเป็นสองเมนูอาหารที่ทานคู่กันแล้วทำให้ได้บรรยากาศของการจิบชายามบ่าย จานที่ 4 สปาเกตตี้แตงโมปลาข้าวสารหวาน เนื้อแตงโมผสมโซเดียมอัลจิเนตบีบเป็นเส้นคล้ายสปาเกตตี้เสิร์ฟพร้อมซอสแตงโมรสเลิศและปลาข้าวสารหวานช่างเป็นเมนูอาหารคาวที่ดัดแปลงด้วยของหวานได้อย่างล้ำเลิศ เมนูอาหารชั้นเลิศของเชฟท่านใดจะถูกปากคณะกรรมการได้มากกว่ากันและใครจะเป็นผู้ชนะบนเวทีการประชันฝีมือทางด้านอาหารวันนี้ติดตามช่วงหน้าครับ